เป็นนายกรัฐมนตรียังนั่นสะท้อนให้เห็นถึงอะไรว่า สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอนใดๆนะครับสำหรับพิธาที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะพยายามไปทวิตเตอร์นะฮะไปเรียกให้ดารานักร้องมาแสดงในประเทศไทยอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามเขาเตรียมที่จะทำการ strike ครั้งใหญ่โดยไปก๊อปปี้รูปแบบหลักคิดของฝั่งตะวันตกมาเพื่อที่จะนำไปใช้ในประเทศไทยแน่นอนย่อมจะเกิดความวุ่นวายต่อเศรษฐกิจสังคมทางการเมืองแต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยฮะ โดยเฉพาะเรื่องการวิเคราะห์ของสื่อนอกซึ่งเขาไม่มั่นใจนะว่าพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เริ่มต้นนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเนี่ยก็คงจะ เป็นประเด็นสำคัญครับปรากฏว่าราคาน้ำมันก็จะปรับขึ้นราว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียและรัสเซียจับมือกันลดกำลังการผลิต หุ้นสหรัฐอเมริกาและก็ทองคำนั้นก็มีการปรับลงนะครับราคาน้ำมัน ก็จะปรับขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากรัสเซียและซาอุดิอาระเบียแถลงลดกำลังการผลิตเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วน Wall Street และก็ทองคำก็ปิดลบ นะครับหลัง นักลงทุนทบทวนรายงานการประชุมเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่โกหกทั้งเพฮะรัสเซียก็โวยตะวันตก แต่งนิยายอ้างผู้นำจีนนะครับ ปรามปูตินอย่าใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน วังเคมบรินนะครับปฏิเสธรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับสื่อของอังกฤษ ว่าการแต่งนิยายอ้างว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเอ่ยเตือนประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเป็นการส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน หนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับอ้างแหล่งข่าวที่ตะวันตกและจีนไม่เปิดเผยชื่ออ้างว่าสีจิ้นผิงเตือนปูตินระหว่างการประชุมแบบเจอหน้ากันเมื่อเดือนมีนาคมคัดค้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ในยูเครนนะครับในขณะที่ในขณะสิ้นแล้วเสรีภาพฝรั่งเศสก็เล็งควบคุม สื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นปูเป็นตัวปลุกระดม เกิดการจลาจลแค้นยิงตำรวจวัยรุ่นสีผิว เอ็มมานูเอล มาครองประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสบอกกับบรรดานายกรัฐมนตรีนะครับ ว่ารัฐบาลของเขาจะพิจารณาควบคุมการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ทั่วประเทศ ยามที่สิ่งต่างๆหลุดจากการควบคุมความคิดเห็นของเขาที่มีขึ้นหลังจากเกิดการจลาจลต่อเนื่องมานานหลายวันท่ามกลางการประท้วงแสดงความขุ่นเคืองต่อกรณีตำรวจยิงวัยรุ่นเชื้อสายแอฟริกาเหนือ รายหนึ่งเสียชีวิตในย่านชานกรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็เกิดการจลาจลเผาปล้นสะดมไปทั่วฝรั่งเศสเลยทีเดียวในขณะที่จีนก็เมินเสียงวิพากษ์วิจารณ์หวังอี้นะครับเตือนเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นอย่าลืมรากเหง้าความเป็นเอเชีย โฆษกรัฐบาลจีนออกมาปฏิเสธ กระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีหวังอี้นะครับนักการทูตระดับสูงออกมากล่าวเตือนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับว่าอย่าลืมรากเหง้าความเป็นเอเชียแถมยังบอกด้วยว่าชาวตะวันตกนั้นแยกแยะไม่ออกระหว่างคนจีนและเกาหลีใต้ และคนญี่ปุ่น นะครับคำพูดของหวังอี้ เรียกเสียงวิจารณ์อย่างดุเดือดนะในกรณีของนักวิชาการออนไลน์ หวังเหวินปินนะฮะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเสียงวิจารณ์เหล่านี้นะครับบอกว่าเราไม่เห็นด้วย กับพวกที่ตำหนิหวังอี้ นะครับในขณะที่บริษัทของจีนไล่พนักงานออกนะครับ อ้างขาดสปิริตการทำงานหลังวิ่งห้ากิโลภายในสามสิบนาทีไม่ได้ บริษัทแห่งหนึ่งในจีนถูกโลกโซเชียลมีเดียสวดยับนะครับหลังไล่พนักงานออกเพียงเพราะไม่สามารถวิ่งห้ากิโลในระยะเวลาสามสิบนาที แถมยังอ้างว่าพนักงานคนนี้ขาดสปิริตในการทำงาน ด้านฝ่ายลูกจ้างไม่ยอมรับโร่ฟ้องศาลสุดท้ายเป็นฝ่ายชนะคดีนะครับหลิวซึ่งอาศัยอยู่เมืองซูโจวมณฑล เจียงซูได้ไปฟ้องศาลเพื่อเอาผิดกับอดีตนายจ้างไล่ตนเองออกจากงานอย่างไม่เป็นธรรมหลังจากที่ตนไม่สามารถวิ่งระยะทางห้ากิโลเมตรภายในระยะเวลาสามสิบนาทีท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดถึงสี่สิบองศาเซลเซียสได้ นะครับในขณะที่มนุษย์ป้าเสียบ ปลั๊กหุงข้าวกิน บนรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีน ผู้หญิงรายหนึ่งถูกบันทึกภาพขณะ หุงต้มนะฮะอาหารในรถไฟความเร็วสูงเที่ยวหนึ่ง ทำให้ผู้ชมถึงกับช็อกบางส่วนล้อเลียนสนุกบนสื่อสังคมออนไลน์ขณะที่คำเตือน มันเป็นการเสี่ยงต่อการก่ออันตรายไฟลุกไหม้หรือนำไปสู่เบรกเกอร์นะฮะทำการตัดวงจร ในขณะที่มูเกส อัมบานีซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอินเดียนะครับเตรียมขายโทรศัพท์มือถือเครื่องละสี่ร้อยบาท ช่วยคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ผู้ให้บริการเครือข่ายไร้สายอันดับหนึ่งของอินเดียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรธุรกิจนะครับของมหาเศรษฐีมูเกอัมบานีนะครับเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เสนอราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือราว สี่ร้อยยี่สิบหก บาทเพื่อเปิดโอกาสให้คนอินเดียส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ในราคาที่ย่อมเยา บริษัทแห่งนี้จะทำการทดสอบการใช้ เวอร์ชัน beta ของโทรศัพท์ เจ ไอ โอ นะครับจำนวน หนึ่ง ล้านเครื่องตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปโดยเสนอแพ็กเกจการโทรแบบไม่จำกัดปริมาณใช้งาน สิบสี่ กิกะไบต์ด้วย ค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รูปีต่อเดือนหรือราว ห้าสิบสอง บาทนอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถ สตรีมวิดีโอจากแพลตฟอร์มและชำระนะฮะผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะฮะ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ Human Rights Watch นะครับจี้รัสเซียยูเครนหยุดใช้ ระเบิดพวงนะครับเข่นฆ่ากันในสงคราม องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch นะครับบอกว่ากองทัพรัสเซียและยูเครน ต่างมีการนำระเบิดพวงหรือ cluster bomb ซึ่งเป็นอาวุธต้องห้ามมาใช้ในสงครามทำให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากขณะที่ สหรัฐอเมริกากำลังตัดสินใจว่าจะมอบอาวุธดังกล่าวให้กับยูเครนตามที่ถูกเรียกร้องมาด้วยหรือไม่ ในขณะที่ คลิปนี้ต้องดูฮะ เกือบ Dog ไฟว์ นะครับเพนตากอนสุดทนเผยแพร่คลิปรัสเซีย สามต่อสาม ใช้บินขับไล่ซูสามสิบห้าชนกัน กับโดรนสงครามอเมริกันนะครับ ส่งพลล่ม ดาวแดงนะครับยิงพลุขวางหน้าในรัสเซีย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากองทัพสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยนะหลักฐานแสดงถึงความตึงเครียดระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซีย ในซีเรียซึ่งนับวันระอุมากยิ่งขึ้น เครื่องบินรัสเซียสามลำนะครับแสดงพฤติกรรมคุกคามโดรน เอ็ม คิว ไฟว์ นะครับเปเปอร์จำนวนสามลำของ ตะวันตกนะครับ ของซีเรีย การเข้าสกัดหย่อนหน่วยรบนะครับรัสเซียยิงพลุขวางนะครับบีบโดรนสงครามต้องบินอ้อมหลบฝูงพลล่ม ท่ามกลางอากาศนะฮะไป เอ็น บี ซี News และก็ บี บี ซี News ของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าพลเอกอเล็กซัส ควีนเควินผู้บัญชาการกองทัพอากาศหน่วยที่เก้าและกองกำลัง อากาศผสมกองบัญชาการทหารกลางของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวผ่านการแถลงการเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของซีเรียนะครับบอกว่าระหว่างที่โดรนนักล่าของกองทัพสหรัฐ เอ็ม คิว ไนน์ นะครับจำนวนสามลำกำลังอยู่ระหว่างการ ดำเนินการภารกิจรุกรานในซีเรียและอ้างว่ามีการปราบปรามผู้ก่อการร้ายกลุ่มไอซิสในซีเรียเครื่องบินขับไล่รัสเซียสามลำเริ่มต้นการคุกคามและก็ข่มขู่ เอ บี ซี News นะครับรายงานว่าเครื่องบินของซีเรียรุ่นซูสามสิบห้านะครับเขากล่าวโดยมีคลิปวิดีโอยืนยันนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องของ สหรัฐอเมริกาฮะที่เข้าไปรุกรานในซีเรียในขณะที่ รัสเซียนั้นทำการป้องกัน ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะปรากฏว่าจะจบแบบไหนสื่อตะวันตก นะครับตีข่าวไทย ประธานรัฐได้ประธานสภาแต่อ้างนักวิเคราะห์ไม่แน่ใจพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไทยให้การรับรองนักการเมืองรุ่นรายครามนะครับหัวหน้าพรรคขนาดเล็กคนหนึ่งขึ้นเป็นประธานรัฐสภานะครับส่งสัญญาณคลี่คลายประเด็นพิพาทระหว่างสองพรรคการเมืองที่คว้าเก้าอี้ได้มากที่สุด ขณะที่พวกเขากำลังหาทางจัดตั้งรัฐบาลผสมอย่างไรก็ตามสื่อแห่งนี้อ้างความเห็นของนักวิเคราะห์ไม่มั่นใจว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ รายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าการเสนอชื่อวันมูฮัมหมัดนอมาทาวัยเจ็ดสิบเก้าปี ถูกมองอย่างกว้างขวางว่าเป็นการประนีประนอมระหว่างก้าวไกลและก็เพื่อไทยสองพรรคพันธมิตรซึ่งถกเถียงกันมานานหลายสัปดาห์เกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีความสำคัญผ่านร่างกฎหมายเช่นเดียวกับการกำหนดกรอบเวลาลงมติ ในประเด็นที่สำคัญ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์ได้อ้างความเห็นของดร.ทิติพลภักดีวานิชนักวิเคราะห์ทางการเมืองมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีระบุว่าการยอมอ่อนข้อของพรรคก้าวไกลให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาแสดงไว้ให้เห็นว่าเส้นทางของพวกเขาในการก้าวขึ้นสู่อำนาจต้องเผชิญกับการต่อต้านอันเป็นผลลัพธ์สืบเนื่องมาจากความมุ่งมั่นในการเสาะแสวงหานะฮะแห่งเสรีภาพนะครับรอยเตอร์ระบุว่านะฮะไม่ได้ชัดเจนว่า พรรคนี้จะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปหากว่าพิธาไม่ได้รับการสนับสนุนมากพอในขณะที่เขาไม่จำเป็นต้องรับเสียงสนับสนุนอีกหกสิบสี่เสียงนะครับจากเดิมที่มีอยู่สามร้อยสิบสองเสียงจากคู่แข่งทั้งหลายหรือจากบรรดา สมาชิกวุฒิสภาหัวอนุรักษ์นิยมซึ่งมีประเด็นพิพาทกับพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับวาระต่อต้านสถาบันของพวกเขา ในเรื่องของการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะตอนนี้ จีนกำลังทำการเตือนสติ ไปยังเกาหลีใต้นะครับและก็ญี่ปุ่นหลังจากที่ ไปเข้าร่วม กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับก็ได้มีการส่งสัญญาณเตือน นะครับอย่างเป็นทางการนะครับไปยังฝั่งของ เกาหลีใต้ และก็ทางฝั่งของญี่ปุ่นว่าอย่าลืมรากเหง้าความเป็นเอเชีย นะครับแล้วก็คน ตะวันตกนั้นแทบไม่รู้จัก สองประเทศนี้นะฮะว่าไปอยู่ฟากฝั่งเดียวกับพวกเขาด้วยซ้ำไป นะครับประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้สงครามในซีเรียที่กำลังเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะเบาลงไปแล้วอัสซาดสามารถชนะ กลุ่มไอซิสไปได้แต่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะเอาโดรนและกำลังทหารเข้าไปลุกลานตะวันออกกลางเพิ่มมากขึ้นที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าต้องการที่จะเข้ามามีอิทธิพล ในส่วนของ ตะวันออกกลางให้มากขึ้นนะหลังจากที่เสียพื้นที่นั้นไปแล้วก็พ่ายแพ้สงครามโดยเฉพาะในอัฟกานิสถานก็พ่ายแพ้สงครามเช่นกัน เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสื่อตะวันตกอย่างสำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าวรอยเตอร์ก็ ไม่เชื่อมั่น นะครับว่าพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับทำไมสื่อตะวันตกไม่เชื่อมั่นเพราะคำสัมภาษณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับนักวิชาการต่างๆนะครับประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้เสียงของพิธามีเพียงสามร้อยสิบสองเสียงนะครับต้องขาดขาดอีกหกสิบสี่เสียง นะครับจึงจะสามารถดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้คือจะต้องได้เสียงสนับสนุนทั้งสส และสวซึ่งเขาก็จะให้มีการโหวตถึงสามครั้ง นะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พิธาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ถ้าเสียงไม่เพียงพอนั่นหมายความว่าพรรคอันดับสองคือเพื่อไทยก็จะถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไปนะครับตอนนี้สื่อตะวันตกไม่เชื่อนะฮะยังไม่มั่นใจเพราะพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรียังนั่นสะท้อนให้เห็นถึงอะไรว่า สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอนใดๆนะครับสำหรับพิธาที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะพยายามไปทวิตเตอร์นะฮะไปเรียกให้ดารานักร้องมาแสดงในประเทศไทยอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามเขาเตรียมที่จะทำการสไตรค์ครั้งใหญ่โดยไปก๊อปปี้รูปแบบหลักคิดของฝั่งตะวันตกมาเพื่อที่จะนำไปใช้ในประเทศไทยแน่นอนย่อมจะเกิดความวุ่นวายต่อเศรษฐกิจสังคมทางการเมืองแต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น